ทักทายค่ะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์นะคะ วันนี้ก็มาดูมะเขือเปราะนะคะมะเขือเปราะของเรานะคะ ได้ตัดตกแต่งนะคะ ไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือตัดใบออกนะคะ เพื่อไม่ให้ ของเขาใบเยอะเกินไปนะคะ เราก็จะได้เห็นดอกมะเขือนะคะ ดอกมะเขือกำลังออกดอกนะคะ หลังจากที่ออกดอกเขาก็จะออก ผลผลิตให้เราก็คือลูกนะคะ คือผลของเขานะคะ ในส่วนนี้สังเกตจากที่เราตัดใบตกแต่งนะคะ ลูกของเขาจะเยอะขึ้นดอกก็จะเยอะขึ้นแล้วก็จะออกลูกให้เรานะคะ นี่นะคะสำหรับการปลูกมะเขือเปราะด้วยวิธีง่าย ๆนะคะ เราก็จะเด็ดใบออกนะคะ แบบนี้เลย อันนี้คือเราตัดตกแต่งไปแล้วนะคะ วิธีการง่าย ๆนะคะสำหรับการปลูกพืชนะคะ ที่เราจะทำให้เขาออกผลผลิตให้เรายังไงนะคะ เราก็จะตัดตกแต่งนะคะ นี่นะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ พบกันนะคะพรุ่งนี้นะคะพี่อี๊ดไลฟ์สไตล์